ใครก็ตามแต่เวลาเถียงดร.มัลลิกาในทีวีมันก็ตายคาจอทุกรอบเพราะอะไรปะ เพราะนี่คือเรื่องจริง Eเปรx เสื้อส้มคนหนึ่งคางยาวๆเคยเถียงดร.มัลลิกาเถียงสู้ไม่ได้ก็เรื่องนี้แหละมันไม่เคยดูสภาพจริงมันไม่เคยไปเห็นภูมิประเทศมันจึงพูดแบบ ไม่มีข้อมูลนี่คือเรื่องจริงค่ะก็เพราะเราเนี่ยมีฝ่ายค้านที่ไม่ support ประเทศชาติมีฝ่ายค้านที่ไม่ได้ตรวจสอบรัฐบาลแต่เสือกไปตรวจสอบแต่ทหารนั่นแหละมันก็เลยทำให้ไม่มีใครเนี่ยทำหน้าที่ในการที่จะเป็นกระบอกเสียงมีคนอยู่หย่อมเดียวพูดแทนประเทศชาติมีทหารเนี่ยต้องลุกขึ้นมาทำทุกหน้าที่ในระหว่างที่ประเทศชาติมีศึกสงครามพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเราคงจะไม่ต้องมึงไม่ได้ทำสงครามหรอกค่ะถูกต้องค่ะพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเราไม่ได้ทำสงครามหรอกค่ะมึงยกอุบลราชธานีให้มันตั้งแต่แรกแล้วมึงยกศรีสะเกษให้มันด้วยมึงจะยกจังหวัดสุบุรีรัมย์ให้มันด้วยแหละเผลอๆมึงก็ยกเกาะกูดให้มันทั้งเกาะด้วยก็ใช้เรือสำเภาแล้วก็ใช้เรือประมงไงไปรบไงอีพิธาเนี่ยเงียบไปเลยหายไปเลยเนี่ยหายเข้ากลีบเมฆไปเลยเรือเรือประมงอีพิธาเนี่ยถ้าพวกมึงเป็นนายกรัฐมนตรีเผลอๆมึงก็ยกวัดพระแก้วให้มันแม่งตัดแข้งตัดขาตัดงบตัดนั่นตัดนี่รัฐบาลแดงมาแม่งก็ตัดออกรัฐบาลดำมาแม่งก็ตัดออกรัฐบาลส้มเสือกจะมาจะมาเป็นกรรมการประธานกรรมาธิการงบอีกแม่งก็ตัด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 จนไม่ต้องหาไม่ต้องได้หาอะไรกันแล้วเออตัดไปหมดแม่ง ไอ้พวกเด็กที่อ้างว่าจะเป็นเด็กรุ่นใหม่นะคะที่หนีทหาร ไม่ผ่านรอดอแล้วแถมยังด่าพ่อล่อแม่แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอุ้ยสารพัดอย่างที่มันจะไม่งดงาม ล่าสุด มันมีอีพวกส้ม คางยาวไปนั่งออกรายการทีวีฉันก็ไม่เข้าใจว่าแต่ละรายการโทรทัศน์พัดลมเนี่ยคือมันมีความวิชาการอะไรนักหนาเอามันไปออกอยู่นั่นน่ะ กูเห็นออกอยู่นั่นน่ะ บอกว่า จะลบนี่จะไปจบที่ตรงไหน จะลบเนี่ยแผนการลบอยู่ที่ไหนจะจบเมื่อใดแผนการลบแผนการรบเป็นยังไงทำไมไม่โชว์ ไปนั่งออกรายการแล้วก็พูดแบบนี้ อีควายมึงเป็นเมียผู้บัญชาการทหารสูงสุดตอนไหนมึงเป็นเมียผู้บัญชาการทหารบกตอนไหนมึงเป็นเมียผู้บัญชาการทหารเรือตอนไหนเมียของผู้บัญชาการทหารอากาศเขายังไม่รู้เลยว่าแผนการรบที่ผัวเขาจะไปรบเนี่ยมันเป็นอย่างไรเขายังไม่รู้เลยแล้วมึงอะเป็นใครฮะอีกะโหลกกะลา มึงอะเป็นใครอีกะโหลกกะลาไปนั่งดาหน้ากันออกทีวีแล้วก็บอกว่าแผนการรบอยู่ไหนทำไมไม่โชว์ให้ประชาชนทราบอีควาย มีประชาชนควายควายอย่างมึงใครเขาเผยแผนการรบกันอีสึงตึงอีง่าว รักษาแผ่นดินรักษาประเทศชาติไม่ได้รักษาโคตรเง่ามึง อีห่า ทหารเขาไปนั่งโอ้อีนี่มันจริงๆเลย เราก็คืนนี้ไม่อยากด่าใครนะแต่มันอดไม่ได้จริงๆว่ะ ทำไมอีคางยาว ฮะอีหน้าช้อน มึงจะล้วงแผนการรบจากการที่เป็นที่ปรึกษากรรมาธิการความมั่นคงความมั่งคั่งอะไรต่างๆเพื่อที่จะเอาไปบอกเขมรเหรอเพื่อที่จะคาบข่าวเป็นไส้ศึกไปบอกอเมริกาเพื่อให้อเมริกามันไปบอกเขมรเหรอฮะอีสึงตึงอีพวกแดกไวน์ฟรีในสถานทูตอังกฤษอีพวกแดกไวน์ฟรีในสถานทูตสวีเดนไอพวกแดกไวน์ฟรีในสถานทูตอเมริกาฮะอีปากหมาเออ มึงจะมาดูแผนการรบอะไรเขาอะอีสึงตึง ขนาดกูเนี่ยนะเป็นเมียผู้บัญชาการทหารสูงลิบลิ่วลิบลิ่วลิบลิ่วเขายังไม่ให้ดูเลยแผนการรบใครเขาดูกันอีสึงตึงเออ ปิดจ็อบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประเทศไทยทั้งปราสาทตาควายทั้งปราสาทคณาปราสาทตาอม ช่องอานม้าอานช้าง ช่องบกช่องแบก ภูมะเขือ หนองจานหนองยาแก้ว แม้กระทั่งเกาะกง ทำมา วางอานขมาทำมากูได้มาหมดแล้วทำมาทั้งหมดเป็นของกู ทั้งหมดเป็นของกูส่วนเกาะกงเนี่ยแค่มึงยังไม่อยู่แต่กูยังไม่ได้ไปยึด เพราะว่าตอนสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยตรงจุดนั้นเนี่ยประเทศฝรั่งเศสมันมาแล้วมันยึดเอาไปและพอมันคืนอธิปไตยให้กับประเทศมึงมึงเป็นขี้ข้ามันอยู่หลายสิบหลายร้อยปีพอมันเขาคืนอธิปไตยให้กับมึงมึงเป็นประเทศเขมรจากนั้นเกาะกงฝรั่งเศสก็เลยให้มึงเออแต่ถ้าเกิดกูจะเอาถามว่าได้ไหมได้ เพราะเกาะกงเป็นของสยามมาตั้งแต่ต้นเลยในส่วนของปราสาทตาควายแล้ว ทำไมนะแล้ว แล้วแปลว่าแหลกลานแต่ว่ากรมศิลป์ของประเทศไทยขอโทษนะคะมีงบประมาณค่ะบ้านกูไม่ได้เป็นขอทานเหมือนบ้านมึง มีงบประมาณมีงบประมาณที่จะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ อิฐแต่ละก้อนที่หล่นอยู่ตรงนั้นเป็นอิฐพันปีแต่พี่ๆกรมศิลปากรสามารถในการที่จะประกอบอิฐทั้งหมดขึ้นมาได้ใหม่สวยงามเป็นปราสาทตาควายเข้าใจไหมคะแต่อย่างไรก็ตามแต่คุณพี่กรมศิลปากรไม่ได้กล่าวว่าการที่จะเอาอิฐประกอบขึ้นมาเป็นปราสาทตาควายได้ใหม่นั้นอิฐแต่ละก้อนสามารถที่จะคัด ชิ้นเนื้อตับไตไส้แล้วก็ม้ามของทหารเขมรที่มันปนอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราจะกันเราจะคัดออกได้อย่างไรอันนี้กรมศิลปากรไม่ได้กล่าวไม่ได้ตอบและไม่มีใครกล้าถาม แต่อย่างไรก็ตามแต่ ก็คงจะมีอยู่บ้าง เศษลิ้นเศษฟันเศษตับไตไส้พุงอะไรต่างๆที่มันแหลกละเอียดนะคะแล้วก็ปนอยู่กับอิฐเศษอยู่ตรงนั้นแล้วมันคัดออกไม่ได้ก็คงจะต้องประกอบ มึงก็เป็นผีเฝ้าทรัพย์อยู่ตรงนั้นแหละฮะทหารขแมร์ ก็มึงไม่ออกมาเนี่ยมึงเสือกไม่ออกมาเขาให้มึงออกมึงก็ไม่ออก ฮะเขาให้มึงออกเขาไม่มึงก็ไม่ออกเขาทอดไข่เจียวอุเขาทอดไข่เจียวอวดอยู่มึงอยากจะกินไข่เจียวมึงก็ไม่ออกมากินมึงเสือกไปฝังลูกระบุ้ยไว้อีกพวกกูก็เข้าไปไม่ได้ แต่ ไข่ไดโนเสาร์ เอ็ม สิบหก ตะลังบั้งไปแค่ประมาณลูกเดียวเท่านั้นแหละแล้วแผ่นหมดเลยโอเคนะตามนั้นปราสาทผีเฝ้าปราสาท ขณะเดียวกัน โดรนที่โคราชผมเห็น สองถึงสาม ลำตอนนี้เลยเวลาประมาณสามทุ่มแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งจ้ามึงจะแจ้งมาริกาอะไรล่ะกูจะไปทำยังไงล่ะแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งถ้ามึงไม่แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งมึงก็เอาแหที่บ้านมึงอะแหแล้วก็สวิงอันใหญ่ๆอะเออแล้วก็ รู้จักบ้านบ้านกูเรียกจำบ้านมึงเรียกอะไรไอ้ที่มันไอ้ที่มันช้อนปลาอันใหญ่ๆอะตาข่ายมึงเอาตาข่ายกันไว้ในระยะเลยมึงเอาตาข่ายกันไว้เลยเออมึงเอาตาข่ายขึ้นไปขึงบนต้นไม้เลยเออมึงเอาต้นไม้สมมุติว่าบ้านมึงมีต้นไม้สี่ต้นมึงเอาตาข่ายขึงทั้งสี่ต้นเออเอาตาข่ายขึงขึงไอ้โดรนที่มันมาปล่อยทุ่นระบุยเนี่ยมันแพ้ตาข่าย มันแพ้ตาข่ายบ้านกูมันจะมาวื้อวื้อสืบข่าวหรือมันจะวื้อวื้ออะไรหรือว่าใครจะวื้อเล่นก็ตามแต่มึงเอาตาข่ายจับแม่งเลยมึงเอาตาข่ายเส่งไปเลยเอาตาข่ายจับนะมึงรู้จักทอดแหไหมถ้ามึงไม่มีตาข่ายถ้ามึงไม่ขึงตาข่ายขึ้น มึงเอาแหแหมามึงเอาแหมึงมาอ่ามึงเคยไหมมึงเคยทอดแหป่ะมึงมาวื้อวื้อถ้ามึงไม่มีลูกกระสวยถ้ามึงไม่มีตะลึงบึ้งใหญ่ตะลึงบึ้งเล็กหรือไม่ถ้าเกิดมึงมีตะลึงบึ้งมึงยืนเลยตะลังบังตะลังบังตะลังบังใส่มาเลยแต่ถ้าเกิดมึงไม่มีตะลังบังมึงเอาสวิงนะ มันก็ม้วนม้วนเลยมึงมามึงมาวื้อวื้อมันวื้อมันมันวื้อตรงไหนวื้อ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 เสื่อมมึงร่วมไปเลยเออเพราะฉะนั้นตอนนี้ในพื้นที่ชายแดนต่างๆตอนนี้เขาสิ่งที่เขาต้องการมากเลยเนี่ยก็คือตาข่ายใครมีตาข่ายใครมีสวิงใครมีอะไรต่างๆมึงเก็บไว้ไม่ได้ใช้มึงส่งไปชายแดน เอากูจะบอกมึงให้นะ ให้อีซิหมีหมอยกูจะบอกมึงให้นะเวียดนามชนะศึกสงครามแล้วชนะอเมริกา เวียดนามชนะ เวียดนามชนะอเมริกาตอนประมาณ เกือบ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่แล้วอ่ะก็เพราะวิธีนี้แหละเวียดนามนะมึงลองคิดดูดิว่าเวียดนามมันจะสู้อเมริกาได้ไงเวียดนามนะชนะสงครามอเมริกานะด้วยวิธีไหนรู้ไหมด้วยวิธีพื้นบ้านเลยด้วยวิธีพื้นพื้นเลย ดำน้ำ เสร็จแล้วก็เอานี่ดำน้ำแล้วก็เอาไอ้กระบอกกระบอกไอ้ไอ้เนี่ยก้านก้านบัวก้านดอกบัวยาวๆอ่ะแล้วแล้วเขาก็ดำน้ำแล้วก็หายใจหายใจในน้ำอ่ะหายใจในน้ำแม่งอเมริกาทหารอเมริกันแม่งไม่รู้เรื่อง พอโผล่น้ำมาปุ๊บ โผล่น้ำมา โผล่น้ำมา ทหารอเมริกันแม่งตายห่าหมดเลยนั่นแหละนั่นคือวิธีการไม่ไม่ไม่เชื่อไปย้อนดูหนังดิอ่ะพวกเธอดูหนังบ้างหรือเปล่า หนังหนังมึงดูหนังบ้างเปล่าอีเจ๊มึงไม่ดูหนังเลยกูบอกแล้วมึงดูแต่หนังจีนวัดเส้าหลินนะมึงดูเห็นไหมนี่มึงดูหนังอันหนังสงครามอเมริกามั้งดิ เออเห็นไหมดาวพระศุกร์เห็นไหมมึงก็ดูแต่ดาวพระศุกร์มึงจะรู้ยังไงมึงดูแต่ดาวพระศุกร์กรณีอาวุธ ที่ขแม <laughs> มันขนมา ตะลั่งบ้างใหญ่ตะลั่งบ้างเล็กนะมันขนมานี่อันนี้
อภิวัตอัปเดตคุณผู้ชมครับ พี่เล็กวัฒนาบอกว่ากระทรวงกลาโหมได้มอบให้กับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ
นี่
ประสานกับกองทัพนำยุทโธปกรณ์ จี อี เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง ของเขมร ที่สามารถยึดได้ในเนิน หกเจ็ดเจ็ด
เนินหกเจ็ดเจ็ดเนี่ยมันเป็นเนินที่อยู่ในที่สูงและเขมรนะมันควบคุมไว้ เวลามันเห็นเราเนี่ยเคลื่อนพลตรงไหนมันก็ เอา ไอเนี่ย ตะลึงบึ้งใส่เราทหารเราก็ตุย เห็นเราเดินอยู่นิดนึงมันก็ตะลึงบึ้งใส่เราเราก็ตุยบางทีมันเห็นหัวทหารเรานิดนึงตะลึงบึ้งใส่เราเราก็ตุย เนินนี้เราก็เลยต้องยึดรวมทั้งเนินสามห้าศูนย์ซึ่งอยู่ใกล้ปราสาทตาควายด้วยมันอยู่ในที่สูงและมันเป็นหุบผาฉันจำได้ว่าบรรดาพวกทหารพรานที่เขาเคยผ่านศึกมาตอนนี้อายุประมาณเจ็ดสิบแล้วเนี่ยเขาเคยบอกว่าเนินพวกนั้นน่ะพวกเขาทหารพรานเนี่ยเคยต้องอยู่ในซอกในหลืบในอะไรต่างๆของเนินและเนินนั้นเป็นเนินของประเทศเรานี่แหละ นะตอนปีห้าสี่ ตอนเราลบอ่ะเรายังอยู่ในเนินนั้นอยู่เลยแล้วจู่ๆเนี่ยมันมาอยู่โดยอ้างว่าเป็นของมันได้ยังไงเธอเข้าใจปะทหารพรานเขาก็บอกอย่างนี้เลยทีนี้ทหารพรานรุ่นนั้นมันตอนนี้มันเจ็ดสิบกันหมดแล้วไงหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยนะแต่เขาก็ยังอยากไปรบอยู่นะทีนี้ ปรากฏว่าไอ้เนินหกเจ็ดเจ็ดที่เราเสียทหารไปสี่นายห้านายอะนะแล้วก็เนินสามห้าศูนย์วันนี้เราก็เสียชีวิตทหารไปอีกสองนายฉันจะบอกให้ว่าเนินพวกนี้มันจะเป็นอยู่ในภูมิประเทศที่ได้เปรียบมันก็เลยไปยึดไปยึดมึงนึกดูเด็กเขมรอ่ะมันซุ่มสู้กับเรามาตั้งแต่ หลังปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มันซุ่มมาตลอดเลยแล้วเราเนี่ยแม่งแบบรักสบายรักสะดวกค้าขายเล่นบอล เล่นไฮโลแม่งไม่สนใจบ้านเมืองโดยสมัยนั้นน่ะแล้วจากนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็เลยไปเอาภูมะเขือภูมะเขือน่ะก็เป็นภูมิประเทศที่มันไปยึดไว้สร้างกระเช้าชิงขึ้นไปอ่ะ จนกระทั่งไข่ไดโนเสาร์ของกริปพินของ เอฟ สิบหก ของผู้การแพรไปใส่ตะลังบังตะลังบังตะลังบังเละหมดเลยอ่ะเออไอเนินภูมะเขือนั่นที่เราไปยึดได้ครั้งแรกตอนที่ลบรอบที่แล้วอ่ะลบลบลบประมาณสามเดือนที่แล้วอ่ะนะ นั่นน่ะมันก็ไปยึดอยู่ตั้งนานซุ่มขี้ซุ่มเยี่ยวอยู่ตรงนั้นตั้งนานตั้งฐานอยู่ตรงนั้นเป็นปีอ่ะ เนินเนินนั้นเป็นยังไงรู้ป่ะเนินนั้นน่ะมันเห็นภูมิประเทศของประเทศลาวเห็นภูมิประเทศของประเทศเขมรเห็นภูมิประเทศของเวียดนามเนินตรงจุดภูมะเขือจังหวัดอุบลราชธานีนั่นน่ะนะ ล่าเรายืนตระหง่านอยู่ตรงนั้นเอ้ยจังหวัดอะไรวะไม่ใช่อุบลจังหวัดอะไรถ้าเรายืนอยู่ตรงนั้นแล้วตั้งฐานอยู่ตรงนั้นน่ะตุลุยบุ้ยใหญ่ของเราเนี่ยนะกระบอกใหญ่ของเราเนี่ยนะมันสามารถที่จะ ตะลึงบึ้งไปถึงลาวตะลึงบึ้งไปถึงเวียดนามได้อะเลยนึกดูก็แล้วกันมันอยู่ตรงจุดนั้นมาเป็นปีสองปีอะนึกดูก็แล้วกันฉันไม่อยากจะย้อนไปด่าผู้ผู้บัญชาการเหล่าทัพเก่าๆแก่ๆนะเพราะเกษียณกันไปหมดแล้วนะไม่อยากย้อนไปด่านะ ไม่อยากย้อนไปด่านายกเก่านายกแก่คนนะไม่อยากย้อนไปด่าแม่งเรื่องมันผ่านไปแล้วไม่อยากย้อนไปด่าแม่งย้อนไปด่ากูต้องด่าอีกหลายคนเลยแต่ในที่สุดแล้วทหารยุคนี้ปัจจุบันนี้ ยึดมาได้หมดแล้วเลย ยึดมาได้หมดเลย มึงนึกดูเราชะล่าใจขนาดไหนอ่ะเออศรีสะเกษภูมะเขือ ทีนี้แม้กระทั่งเขาพระวิหาร เขาเธอรู้ไหมเขาพระวิหารน่ะที่มันได้ไปตั้งแต่ปีห้าสี่เราเสียเขาพระวิหารตอนรัฐบาลชื่ออียิ่งลักษณ์ชินวัตรมึงต้องชื่ออีเปรตนี่กลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่นะกูจะเหยียบหัวไม่ตีนคาเซเว่นเลยอีเปรตยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยเขาพระวิหารเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามาเสียตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย ห้า ไม่ใช่นะ ตอนนั้นเนี่ยเราเนี่ยโอเคเซ็นยกหรืออะไรก็ตามแต่ในสมัยรัฐบาลตอนปี สองพันห้าร้อยห้า ก่อนที่เราจะเกิดกันอ่ะอ่าแต่ขณะเดียวกันมันก็ยังมาครอบครองไม่ได้ เข้าใจยังและ เอ็ม โอ ยู ตัวนั้น การเซ็นตรงนั้นเราก็ลืมไปเลยและเราไม่หยิบขึ้นมาตัวเขมรมันก็ทำอะไรไม่ได้เลยมันไม่สามารถขึ้นมามันอยากจะมาอาบน้ำพึ่งพระจันทร์ทำพิธีผัวรักผัวหลงนะอีบุญลานีมันก็ขึ้นมาทำไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาพระวิหารน่ะมันอยู่ในเขตไทยแล้วมันอยู่ชะง่อนผาถ้ามึงจะขึ้นมามึงจะต้อง ตอนสมัยก่อนมันไม่มีถนนมันจะต้องขี่เกวียนข้ามภูเขาจากประเทศกัมพูชาประเทศเขมรนะมาไม่รู้กี่สามร้อยแปดร้อยภูเขาอ่ะแล้วจากนั้นมันก็ขึ้นไปแล้วจากนั้นจุดที่มันจะขึ้นเดินขึ้นได้เนี่ยมันเป็นจุดที่จะต้องข้ามเข้ามาในดินแดนไทยถนนประเทศไทยถึงจะขึ้นไปบนปราสาทพระวิหารได้แต่ถ้าจะขึ้นจากเขมรมึงจะต้องปีนหน้าผาขึ้นมาถ้าจะขึ้นจากเขมรตรงๆอ่ะคุณจะต้องพวกเขมรจะต้องปีนหน้าผาขึ้นมามึงใครปีนได้มันจึงไม่เคยได้ไปเลยไม่เคยครอบครองจนกระทั่งปีห้าสี่อีนายกรัฐมนตรีชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรมึงท่องคำนี้ไว้ชื่ออียิ่งลักษณ์ชินวัตรอียิ่งลักษณ์ชินวัตรอียิ่งลักษณ์ชินวัตรอีเปรตนี่ เสือกไปทำอีท่าไหนก็ไม่รู้ปรากฏว่า ก็เอาเข้าสู่กระบวนการศาลโลกศาลนั่นศาลนี่ศาลอะไรของมันจากนั้นพวกก็มาต่อยอดรัฐบาลต่อมาอยู่ในกระบวนการที่ศาลโลกต้องตัดสินพอดีชิบหายกันไปหมดปรากฏว่ามันได้ปราสาทพระวิหารไปแล้วยังไงรู้ป่ะแล้วปรากฏว่าเงินประเทศไทยอีกนั่นแหละมันก็มายืมเงินเรา ขอกู้งบประเทศเรา ในสมัยอียิ่งลักษณ์ชินวัตรมีบารมีบารมีปกหัวกระบาลมันชื่อว่าอีทักษิณแซ่อวยนี่แหละพี่ชายมันนี่แหละปรากฏว่าแม่งก็ให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็ให้กู้เงินในสมัยไอ้สมชาย ไอ้สมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี แม่งทำถนนน่ะ ให้กัมพูชาแม่งเอางบประมาณจากรัฐบาลชุดนั้นนะให้พม่าให้ประเทศเขมรกู้ทำถนนตัดมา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 ถึงตรงตีนปราสาทเขาพระวิหารแล้วมันขึ้นไม่ได้ มันก็เลยมีอยู่จุดหนึ่งเป็นสามเหลี่ยมมันก็ซอกแซกผงกหัวแล้วเวลามันจะขึ้นก็ต้องมีด่านอยู่ตรงจุดนั้นเวลามันมาต้องเปิดด่านประเทศไทยตรงนั้นแล้วก็ให้มันขึ้นไปนี่คือเรื่องจริง ใครก็ตามแต่เวลาเถียงดร.มัลลิกาในทีวีมันก็ตายคาจอทุกรอบเพราะอะไรปะ เพราะนี่คือเรื่องจริงEเปรx เสื้อส้มคนหนึ่งคางยาวๆเคยเถียงดร.มัลลิกาเถียงสู้ไม่ได้ก็เรื่องนี้แหละมันไม่เคยดูสภาพจริงมันไม่เคยไปเห็นภูมิประเทศมันจึงพูดแบบ ไม่มีข้อมูล นี่คือเรื่องจริงค่ะ ฝั่งเขมรจะขึ้นเขาพระวิหารมันต้อง ปีนขึ้นมาฝั่งเขมรจะขึ้นไปที่ภูมะเขือมันต้องสร้างกระเช้าขึ้นมาเช่นเดียวกันกับเนินหกเจ็ดเจ็ดเนินสามห้าศูนย์มันจะเข้ามาเนี่ยมันต้องเหยียบแผ่นดินไทยก่อนก่อนจะขึ้นไป ตรงไหนเป็นของมันไม่เม แล้วทำไมมันจึงอยากได้อีเนินพวกนี้มีปะพอมันได้เขาพระวิหารไปมันก็ไม่ได้ทนุบำรุงรักษาแถมยังไม่พอเสือกใช้เขาพระวิหารเป็นฐานตั้งเป็นฐานทัพทหารของมันน่ะตั้งอยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำไปอ่ะมันไม่ได้สนใจเลยมันไม่ได้สนใจความขนบธรรมเนียมพันปีของอะไรมันไม่ได้สนใจเลยมันแค่เอาไปตั้งฐานทัพ เพื่อสังหารทหารไทยแล้วสิ่งที่มันอยากได้อีกคืออะไรสิ่งที่มันอยากได้แล้วเราเกือบเสียให้มัน ถ้าวันนี้นายกรัฐมนตรียังชื่ออีแพทองธารชินวัตรนั่นก็คืออันนี้ไม่ใช่ของเราค่ะมันอ้อมอ้อมค่ะมันอ้อมอ้อมอย่างนี้ค่ะอ้อมอย่างนี้นะคะซึ่ง เอ็ม โอ ยู เนี่ยนะคะคือเราก็อย่างนี้นะคะเรามันอ้อมอ้อมอ้อมอย่างนี้ค่ะซึ่งตรงนี้อันนี้ของเราถูกไหมคะอันนี้ไม่อย่างนี้ไหมคะอันนี้ของเขาใช่ไหมคะเราจะต้องมาคุยกันเรามาคุยกันถ้านายกรัฐมนตรีมึงฟังกูอยู่นะอีอีเตี้ยอีเตี้ยหมาตื่นมึงฟังกูอยู่ไหมมึงฟังกูอีอีเตี้ยหมาตื่นมึงฟังเดี๋ยวนี้มึงตื่นมาฟัง ถ้าอีเตี้ยหมาตื่นอีตัวนั้นอ่ะ อีสั้น อีหมาตื่น ทำไมถึงเตี้ยหมาตื่นเอาก็เดินมาเดินมาแล้วหมาเห่าก็สูงระดับเดียวกับหมาไงเตี้ยหมาตื่นถ้าอีเตี้ยหมาตื่นนั่นเป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะเสียนะเสียตั้งแต่ภูมะเขือ ยาวมาเนินหกเจ็ดเจ็ดเนินสามหกศูนย์ปราสาทตาควายปราสาทคณาเสีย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 แล้วเธอรู้ไหมว่าอะไรที่มันจะได้อีกใต้ทะเลเกาะกูด ไอ้วุ้นเส้นเนี่ยมันอยากได้ใต้ทะเลเกาะกูด ซึ่งเป็นสิ่งเดียวกับที่อีเศรษฐามันเกือบจะยกให้อยู่แล้วตาม เอ็ม โอ ยู อีแพทองทุยมันก็เกือบจะยกให้อยู่แล้วตามคำสั่งพ่อมันและพ่อมันที่ไปบอกว่าเตะตะกร้อข้อปากอ่ะตอนนี้ไปเตะตะกร้าข้อปากอยู่ในคลองเปรมแล้วเนี่ยมันจะดึงเขตหลักหมุดตั้งแต่ภูมะเขือยันยาวไปถึงอ่าวไทยตรงเกาะกูดซึ่งใต้ทะเลเกาะกูดเนี่ยมันมีทรัพยากรธรรมชาติซึ่งกูก็พูดไม่รู้กี่รอบแล้ว มันมีแก๊สธรรมชาติที่ยังไม่ได้ขุด แก๊สธรรมชาตินั้นคือเป็นพลังงานที่สามารถสร้างประเทศเขมรได้อีกประมาณสิบสองประเทศทีนี้เข้าใจหรือยังว่าทำไมไอ้วุ้นเส้นมันจึงเอาเป็นเอาตุยทำไมไอ้ฮุนมาเน็ตมันถึงเอาเป็นเอาตุย แล้วทำไมฝรั่งเศสมันเข้าข้างไอ้ฮุนมาเน็ตไอ้ฮุนเซนแล้วทำไมอเมริกามันเข้าข้างเพราะมันมีบริษัทพลังงานไปล็อบบี้มันเพื่อที่จะรับสัมปทานนี้ในประเทศเขมร ถ้ามันได้ตรงนั้นไปอันเนื่องมาจากบริษัทพลังงานส้นตีนนั่นน่ะ มันเนี่ยล็อบบี้ไม่ได้ทางฝั่งไทยเพราะประเทศไทยไม่ขุด ยังไม่ขุด เพราะว่าไอ้ที่ขุดอยู่เนี่ยมันยังใช้ประโยชน์อยู่ทรัพย์ในดินสินในน้ำอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องขุด มึงก็เก็บเป็นอำนาจต่อรองของประเทศชาติบ้านเมืองไว้ตู่ต่อได้แล้วทำไมรัฐบาลบางรัฐบาลแม้กระทั่งถ้าเกิดรัฐบาลชุดนี้มันได้ไปกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมี vision ยังไงทำไมมันจึงอยากจะขุดกัน เพราะไอ้บริษัทพลังงานส้นตีนนั่นมันมีบางบริษัทที่เป็นล็อบบี้ยิสต์ให้กับโดนัลด์ทรัมป์ไอ้บริษัทส้นตีนนั่นเคยไปเข้าพบฮุนเซนไอ้วุ้นเส้นบริษัทส้นตีนนั่นเคยไปเข้าพบโดนัลด์ทรัมป์โดยที่ไม่ได้ไปในนามรัฐบาลขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีประเทศกูเนี่ยยังเข้าพบไม่ได้เลยโดนัลด์ทรัมป์แต่บริษัทอีส้นตีนนั่นเสือกเข้าพบโดนัลด์ทรัมป์ได้และบริษัทพลังงานส้นตีนส้นตีนนั่นน่ะก็ทำให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยต้องมาแบกค่า เอฟ ที ค่าไฟทุกเดือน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 อยู่ในตอนนี้และบริษัทส้นตีนนั่นเป็นคนเป็นสปอนเซอร์ให้กับพรรคการเมืองเกือบทุกพรรคที่มึงรู้จักเธอนั่งฟังฉันอยู่ใช่ไหมคีอีเจ เออบริษัทโคตรพ่อมึงนั่นแหละบริษัทญาติมึงนั่นแหละเข้าใจหรือยังอีเจจิบแชมเปญนั่งดูดร.มัลลิกาฟรีอย่างมีเกียรติอ่ะอีบริษัทโคตรมึงนั่นแหละ มึงเข้าใจยังที่กูพูดเนี่ย บริษัทโคตรมึงนั่นแหละ ดังนั้นมันจะมีบริษัทพลังงาน ของต่างชาติบริษัทพลังงานของชาติใดก็ตามบริษัทพลังงานนี่แหละ มันจะเป็นตัวรู้เรื่อง ว่าเวลามันขุดมันจะเป็นเหมือนเชฟรอนที่มันเคยขุดได้อะและสัมปทานยาวอะแล้วหุ้นมันจะดีดขึ้นจนทะลุไม่รู้กี่ล้านพอร์ต เข้าใจหรือยัง นั่นแหละ แล้วอีเขมรเนี่ยมันไอฮุนเซนเนี่ยมันจัดการประเทศมัน one stop service ด้วยตัวของมันเองคนเดียว แต่บังเอิญประเทศไทย ไม่มีใครคนเดียวสามารถที่จะมาจัดการแบบ one stop service ในประเทศนี้ได้เพราะเรามีกฎหมายเพราะเรามีธรรมาภิบาลเพราะเรามีองค์กรอิสระตรวจตราเพราะเรามีประชาชนและส้นตีนพวกกูนี่แหละ ประชาชนโง่ๆอย่างเขมรเนี่ยมันจะรู้ทันอีวุ้นเส้นไหมล่ะแต่ประชาชนฉลาดฉลาดฉลาดกว่าผู้นำประเทศอย่างประเทศกูเนี่ยสามารถที่จะคุมผู้นำประเทศได้เนี่ยคือประเทศกูนี่แหละสามารถที่จะทำให้ประเทศชาติผู้นำประเทศรัฐมนตรีต่างๆต้องมานั่งตอบคำถามนักข่าวทุกเมื่อเชื่อวันอย่างละอายกระบาปเนี่ยก็คือประเทศกูนี่แหละ เรานี่แหละประชาชนนี่แหละควบคุมความถูกต้องของประเทศด้วยส้นตีนของประชาชนนี่แหละไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่ไม่ว่ากูจะแก่หรือกูจะหนุ่มสิ่งที่มันต้องการได้เนี่ยมันคือแก๊สธรรมชาติใต้ทะเลแล้วมันที่มันไม่ได้ไปเพราะหลักเขตหลักเขตหนึ่งต่อห้าหมื่นเขมรมันจะไม่ได้ใต้ทะเลเกาะกูดแต่ถ้าเกิดหลักเขตหนึ่งต่อสองแสน มันได้มาตั้งแต่ภูมะเขือ ยาวลงมาจนปราสาทตาควายตามือตาทมตาตด ปราสาทคณา ยาวลงยาวไปถึงอ่าวไทยไปถึงตราดทะลุไปที่เกาะกูดดึงไปถึงเกาะกงมันเอาไปหมดเลยมันจะได้ไปหมดเลยถ้ามันเอาหนึ่งต่อสองแสนได้ทีนี้เธอเข้าใจหรือยังขนาดมันเนี่ยมีสิบห้าล้านคนมีขอทานเจ็ดล้านคนแล้วขอทานเจ็ดล้านคนมาขอทานอยู่ประเทศไทยแม่งเป็นครึ่งหนึ่ง เป็นแรงงานอยู่ในประเทศไทยแม่งครึ่งประเทศมันน่ะมาเป็นแรงงานอยู่ประเทศกูเนี่ยสร้างถนนพระรามสองแม่งเจ๊งบงอยู่นั่นน่ะแรงงานจากประเทศเขมรน่ะ ฮะ ขนาดมันเนี่ย ยากจนข้นแค้น เบอร์นี้มันยังสามารถซัดทหารไทยเราน่วมไปตุยเกือบจะยี่สิบศพแล้วประชาชนไทยเราตุยไปรวมทหารแล้วรวมไปรวมมาจะห้าสิบหกสิบแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ประเทศเล็กๆแล้วแล้วถ้าเกิดมันสันดานชั่วแบบนี้แล้วมันได้หนึ่งต่อสองแสนไปมันได้ก๊าซธรรมชาติใต้เกาะกูดเราไปด้วยโดยการรบชนะ คำถามก็คือว่า เราไม่ต้องเสียวัดพระแก้วให้มันไปเลยเราไม่ต้องเสียวัดพระแก้วไปให้มันเหรอต่อไปเนี่ยมันไม่ต้องมานั่งขี้ที่สนามหลวงเราเหรอฮะนอกจากมันเนี่ยจะมาเดินเล่นเป็นมาเดินเล่นซื้อเพชรซื้อพลอยซื้อแหวนซื้อสร้อยอยู่ในห้างพารากอนห้างเอ็มโคเทียอยู่ในห้างต่างๆ ในถนนชั้นนำของประเทศไทยทั้งหมดซื้อบ้านซื้อรถซื้อเมียน้อยซื้อคอนโดอยู่สีลมอยู่ถนนชั้นนำของประเทศไทยได้มันไม่ต้องมานั่งขี้ที่สนามหลวงเราเหรอฮะเพราะอะไรเพราะสันดานของประเทศเขมรเป็นสันดานที่กัดแว้ง ไว้วางใจไม่ได้ ขนาดมันยังมีแค่นี้มันยังตะลึงบึ้งเราขนาดนี้ไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมเราเลยทั้งทั้งที่เรามีศักยภาพระดับยี่สิบห้าของโลกแต่มันกองทัพระดับยี่ระดับเกือบร้อยของโลกเราภูมิใจกับระดับศักยภาพขีปนาวุธต่างๆของเราที่มีแต่มันน่ะภูมิใจในตัวมันเหมือนกันว่ามันสามารถหลอยเราได้ตั้งเยอะแยะและถ้าเกิดมันได้หนึ่งต่อสองแสนด้วยวิธีอะไรก็ตามที่มันขี้โกงหรืออะไรก็ตามก็ว่ามันไม่ได้ถ้าเกิดมันจะโกงแล้วมันเสือกได้ถ้าเราโกงแล้วเราเสือกได้เราก็ควรทำไหมเราก็ไม่ทำเพราะเราก็มีอารยะเราเป็นประเทศที่มีอารยะมากๆเป็นประเทศที่มีระเบียบวินัยอารยะสุภาพบุรุษทหารเราถูกฝึกมาโดยมีระเบียบวินัยและถ้ามีทำอะไรก็สู้กันซึ่งหน้าตั้ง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 ไม่มีหลอยหลังใครนี่คือทหารไทยถูกฝึกมาเช่นนี้และสำคัญที่สุดคือถ้ามันได้นะ ศักยภาพของมันก็จะสามารถซื้อกริปพินเหมือนเรา เอฟ สิบหก เหมือนเรา เอฟ สิบแปด เอฟ สิบเก้า เอฟ ยี่สิบ ของเราได้แค่ เอฟ สิบหก ถึงแค่ เอฟ สิบหก ต่อไปประเทศเขมรได้เกาะกูได้ได้ไอ้แก๊สธรรมชาติใต้เกาะกูดไปครึ่งหนึ่งอะนะมันขุดก่อนเราอีกแล้วมันก็สามารถซื้ออะไรมันซื้อเราซื้อกริปพินได้สี่ได้ได้สิบสองลำมันซื้อได้ร้อยลำมันซื้อ เอฟ สิบหก เรามีได้กี่ลำมันซื้อ เอฟ สิบหก จากอเมริกาได้อีกประมาณ สองพัน ลำมึงไม่ชิบหายเหรอมึงคิดว่าจะชิบหายไหมและนอกจาก เอฟ สิบหก ปรากฏว่า มันมีนู่นขนาดเรือดำน้ำของเราเรายังไม่มีเลยเรือดำน้ำอ่ะแม่งตัดแข้งตัดขาตัดงบตัดนั่นตัดนี่รัฐบาลแดงมาแม่งก็ตัดออกรัฐบาลดำมาแม่งก็ตัดออกรัฐบาลส้มเสือกจะมาจะมาเป็นกรรมการประธานกรรมาธิการงบอีกแม่งก็ตัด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 จนไม่ต้องหาไม่ต้องได้หาอะไรกันแล้วเออตัดไปหมดแม่ง ก็ใช้เรือสำเภาแล้วก็ใช้เรือประมงไงไปรบไงอีพิธาเนี่ยเงียบไปเลยหายไปเลยเนี่ยหายเข้ากลีบเมฆไปเลยเรือเรือประมงอีพิธาเนี่ยฮะ เรือประมงอีพิธาเนี่ยหายไปเลยนะขนาดนะเธอรู้ไหมรุ่นนี้อ่ะรุ่นนี้ ฉันจะบอกเธอให้ รุ่นนี้เนี่ยนะงาน defense ที่มาจัดในประเทศไทยฉันเคยเห็นอันนี้ฉันเคยเห็นอันนี้เป็นยุทโธปกรณ์ของประเทศจีนเป็นของเอกชนจีนมึงเชื่อไหมประเทศกูยังไม่ทันซื้อเลยแม่งอีเขมรเอางบประมาณจากไหนก็ไม่รู้อีสแกมเมอร์แม่งเป็นสปอนให้แม่งซื้ออาวุธนี้จากเอกชนจีนไปตั้งป้อมอยู่ที่เนินหกเจ็ดเจ็ดตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งทหารไทยละตุยด้วยไอ้นี่ไปไม่รู้กี่รอบแล้วจนกระทั่งไป หักดิบไปยึดมาปรากฏยึดอาวุธจีนได้ตกใจกันทั้งโลกสื่อมวลชนอเมริกันแม่งใส่ร้ายทันทีเลยว่าเฮ้ยประเทศจีนมึงหลอยหลังส่งอาวุธให้กับประเทศเขมรนี่หว่านู่นนี่นั่นต่างๆอีทูตจีนก็เฮ้ยเฮ้ยยังไงดีวะอีสีจิ้นผิงก็โอ้โห ตอนนี้ก็เช็คไปเช็คมาเข้าใจว่า อาวุธชนิดนี้พวกสแกมเมอร์ที่ต้องการปกป้องวุ้นเส้นมันใช้งบลับซื้อจากเอกชนของประเทศจีนก็ประเทศไหนอยากจะซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ไอ้คนขายมันก็ขาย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 มันก็ขายมันก็ขายตั้งแต่ตอนที่มันเรายังไม่รบอ่ะมันขายตั้งแต่ต้นปี อันนี้เพิ่งออกมาได้ปีเดียวมันมีแล้วไอ้กระบอกใหญ่เนี่ยมันเพิ่งออกได้มาปีเดียวแต่อีเขมรมีก่อนเราแล้วมันมีแล้วตอนนี้ยึดมาเรียบร้อยอีประเทศจีนตกใจหมดเลยอีประเทศจีนรัฐบาลจีนตกใจมาเจรจากับกองทัพบอกว่าเออขอคืนได้ไหมไอ้ที่ยึดได้เนี่ยเฮ้ย นี่ห่าวนะ นี่ห่าวมา นี่ห่าวมาเฮ้ยสีจิ้นผิงเอ้ยคุณลุงคุณพ่อสีจิ้นผิงขาคุณลุงขาโอ้ยนี่ห่าวมา โอ้ยอะไรวะ มึงอย่างนี้ก็ได้เหรอวะเฮ้ยไม่ได้หรอกค่ะส้นตีนนะสิคะสีจิ้นผิงทหารไทยก็เลยบอกว่านี่ห่าวมาไม่ได้ครับผมพอดีว่าเรากำลังจะต้องส่งวิจัยครับผมค่ะมึงไม่ต้องห่วงหรอก คำว่าวิจัยของกองทัพไทยอ่ะ แปลว่าพวกอุตสาหกรรมทหารของกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยนะเขาจะเอาไปแกะ แกะสูตรเหมือนกับเหมือนกับแกะสูตรสกินแคร์นี่แหละมึงเอาไปแกะ <laughs> อันนี้คือเป็นสิ่งที่กองทัพไม่พูดนะอย่าไปพูดไปก็แล้วกันไม่ได้หรอกเอาคืนไปไม่ได้หรอกกูขอแกะก่อน <laughs> เดี๋ยวกูล่อแม่งเออออกมาแบบนี้เป๊ะเลยมึงคอยดูกองทัพไทยแม่งเก่งมากอุตสาหกรรมทหารแม่งเก่งมึงขอแกะแป๊บนึงประเทศจีนตกใจเอาอิชิบหายตายแล้วความลับของโลกจีนกูแม่งไปถึงนู่นแล้วเธอรู้ไหมว่าทำไมเราถึงยึดได้ เพราะว่า มันหนักและกระบอกใหญ่มากแล้วทหารขแมร์เนี่ยมันตัวเล็กแล้วมันขาดสารอาหาร แล้วมันก็ รบกับทหารไทยไม่ได้แพ้ตายตุยบุยตุยหายือตุยเย่หมดละแรงกินหมดแล้วมันก็แบกไอ้นี่ลงดอยไม่ได้มันวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงเข้าป่าไปแม่งเข้าป่าขี้มันเรียบร้อยจากนั้นมันก็ทิ้งไอ้นี่ไว้เราก็เลยยึดมาประมาณนี้แหละง่ายๆแค่นี้แหละเออประมาณนั้นแม่งกระบอกใหญ่เท่านี้มึงนึกว่ามันมันมันจะแบกหนีได้ยังไงอ่ะมึงอ่ะพอทหารไทยเข้าไปกระบอกขนาดนี้มันจะแบกหนีได้ยังไงอ่ะมึงมึงแบกยังไงอ่ะมึงให้เป็นมึงมึงมึงแบกยังไง <laughs> มึงก็แบกขามันมันแบกขามันลงดอยไปวิ่งร้องไห้หาแม่ไปแล้วแต่อันนี้มันไม่แบกไปมันทิ้งเลย <laughs> มันทิ้งเลยมึง <laughs> มีคนบอกว่าด็อกเตอร์พูดอ่ะเขาก็เลยรู้เลยโอ้ยอีนี่เขารู้ตั้งแต่ตอนที่เรายึดได้แล้วเราไม่คืนเขาก็รู้แล้ว